ความพอดี โดยหลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี มีอีกคำหนึ่งที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อได้ยินบ่อยๆ จนติดหู ก็คือคำว่าพอดี ท่านเคยพูดอยู่เสมอว่า ธรรมะคือพอดี ความพอดีคือทางสายกลางไปสู่ความดับทุกข์ แล้วท่านย้ำสอนให้แต่ละคนหาความพอดีของตัวเอง ในการประพฤติปฏิบัติ เรามาฝึกการปฏิบัติ ทำไมท่านถึงให้เรากินน้อย นอนน้อย พูดน้อย อะไรอะไรทุกอย่าง ให้มันน้อยไปน้อยไป คำที่ว่ามันน้อยนะ มันจะพอดีหรือ ความเป็นจริงนั้นยังไม่พอดี ไม่สม่ำเสมอ แต่ทำไมท่านถึงว่าให้เราทำมันให้น้อย พูดน้อยๆ คุยน้อยๆ นอนน้อยๆ เพื่อให้เรารู้จักความพอดี ความเหมาะสมของตัวเรานั่นเอง ทุกท่านให้พยายาม รีบเกินไปก็ไม่ได้ ให้รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว หาความพอดี ถ้ามันน้อยไป เราก็เติม ถ้ามากไป เราก็เอาออก เป็นสัมมาปฏิปทา คือพอดี ถ้ามันดื้อ ก็ใช้ข้อวัดเข้าควบคุม ให้มันเข็ด ฝึกมัน ทรมานมัน ถ้ามันเป็นอีกก็ทำอีก นี่ถึงจะเรียกว่า การปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์ของเรา การพูดจาปราศัย ทุกอริยบท ให้มีความรู้สึกอยู่ในใจของเรา ความพอดีนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติที่ไม่ข้องแวะกับสิ่งสุดโต่ง กามสุขลิกานุโยโค คือใจของเราลุ่มหลงในความสุข ลุ่มหลงในความสบาย ลุ่มหลงในความดีใจ ลุ่มหลงว่าเราดี เราเลิศ เราประเสริฐ อัตตกิลมัฏฐานุโยโค คืออาการที่ไม่พอใจ อาการที่เป็นทุกข์ อาการที่ไม่ชอบใจ อาการกริ้วโกรธ ทำสองอย่างนี้ไม่ใช่หนทางของบรรพชิตจะพึงเดิน หนทางคืออาการดีใจ หรือเสียใจ เดินทางคือตัวผู้รู้ของเรานั่นแหละ ผู้เดินทางคือจิต ผู้สงบท่านไม่เดินทางนั้น แต่ว่าทางนั้นท่านก็เห็น อาการสุขก็เห็น แต่ท่านไม่มีอุปทานยึดมั่นกับมัน ปล่อยมันไป วางมันไป ละมันไป จึงเป็นผู้สงบ การที่รู้จักความพอดี ก็เกิดจากการพิจารณาความไม่แน่นอนนั่นเอง การประพฤติปฏิบัตินี้ต้องมีปฏิปทาที่พอดีพอดี ไม่สูงเกินไป อยู่ในระดับพอดี ถ้ามันเกินพอดี หรือต่ำกว่าพอดี มันก็ไปไม่ได้ ไม่ใช่สัมมาปฏิบัติของพระ ถ้าเราดูอยู่เสมอว่ายืนนั่งนอน เรารู้สภาพอารมณ์ทั้งหลาย มันพอดี โดยอำนาจที่ว่า ของมันไม่แน่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอีก แต่ว่าคนเรามันทนไม่ไหว มันอยากเกินขีด มันดันขึ้นดันขึ้น ไม่รู้จักความพอดีของมัน ความพอดีของมัน เกิดจากที่ว่าเมื่อพบอารมณ์อะไร ก็บอกมันว่าไม่แน่ เรื่องอนิจจัง เรียกว่าไม่แน่ ทนเอาอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ก้าวไป ไม่ถอยกลับ อยู่ตรงนี้ ทนไม่นาน เดี๋ยวก็พบความจริงได้ ผู้ที่เข้าใจธรรมะ ก็จะเข้าใจตัวเอง ใครเข้าใจตัวเองก็เข้าใจธรรมะ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่เปลือกของธรรมะ ความเป็นจริงแล้วธรรมะมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องหนีไปไหน ถ้าจะหนีก็ให้หนีด้วยความฉลาด ด้วยปัญญา หนีด้วยความชำนิชำนาญ อย่าหนีด้วยความโง่ ถ้าเราต้องการความสงบ ก็ให้สงบด้วยความฉลาด ด้วยปัญญาเท่านั้นก็พอ เมื่อใดที่เราเห็นธรรมะ นั่นก็เป็นสัมมาปฏิปทาแล้ว กิเลสก็สักแต่ว่ากิเลส ใจก็สักแต่ว่าใจ เมื่อเราทิ้งได้ ปล่อยวางได้ แยกได้ เมื่อนั้นมันก็เป็นเพียงสิ่งสักแต่ว่า เป็นเพียงอย่างนี้อย่างนั้น สำหรับเราเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นถูกแล้ว ก็จะมีแต่ความปลอดโปร่ง ความอิสระตลอดเวลา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านอย่ายึดมั่นในธรรม ธรรมะคืออะไร คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ ความชอบ ความไม่ชอบ ก็เป็นธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน ก็เป็นธรรมะ เมื่อเราปฏิบัติธรรม เราเข้าใจอันนี้ เราก็ปล่อยวางได้ ดังนั้นก็ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด อุปมาเหมือนกับว่า เราแบกก้อนหินหนักอยู่ก้อนหนึ่ง แบกไปก็รู้สึกหนัก แต่เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับมัน ก็ได้แต่แบกอยู่อย่างนั้นแหละ พอมีใครมาบอกว่า ให้โยนมันทิ้งไปเสียสิ เราก็มาคิดอีกแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเราโยนมันทิ้งไปแล้ว เราก็ไม่มีอะไรเหลือนะสิ ก็เลยยังแบกอยู่อย่างนั้นแหละไม่ยอมทิ้ง ถึงจะมีใครมาบอกเราว่า ให้โยนมันทิ้งไปเถอะ แล้วจะดีอย่างนั้นเป็นประโยชน์อย่างนี้ เราก็ยังไม่ยอมโยนทิ้งอยู่นั่นแหละ เพราะกลัวแต่ว่าจะไม่มีอะไรเหลือ ก็เลยแบกก้อนหินหนักไว้ จนเหนื่อยจนอ่อนเพลียเต็มที จนแบกไม่ไหวแล้ว ก็เลยปล่อยมันตกลง ตอนที่ปล่อยให้มันตกลงมานี่แหละ ก็จะเกิดความรู้เรื่องการปล่อยวางขึ้นมาเลย เราจะรู้สึกเบาสบาย เราก็รู้ได้ด้วยตนเองว่าการที่เราแบกก้อนหินนั้นมันหนักเพียงใด แต่ตอนที่เราแบกอยู่นั้น เราไม่รู้หรอกว่าการปล่อยวางนั้น มันมีประโยชน์มากเพียงใด พระพุทธองค์ท่านให้หนีความทุกข์ด้วยปัญญา เปรียบประหนึ่งว่า เรามีเสี้ยนหรือมีหนามน้อยๆตำเท้าเราอยู่ เดินไปปวดบ้างหายปวดบ้าง บางทีก็เดินไปสะดุดหัวตอเข้า ปวดขึ้นมาก็คลำดู คลำไปคลำมาไม่เห็นก็เลยขี้เกียจดูมัน ก็ปล่อยมันไป ต่อไปหากเราเดินไปถูกอะไรเข้า มันก็ปวดขึ้นมาอีก มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไป เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเสี้ยนหรือหนามนั้นมันยังอยู่ในเท้าเรา มันยังไม่ออกไป ความเจ็บปวดมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เมื่อมันปวดมาก็คลำหามัน ไม่เห็นก็ปล่อยไป นานๆเจ็บอีกก็คลำอีก อยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ ทุกข์ที่เกิดขึ้นมา เราต้องกำหนดรู้มัน ไม่ต้องปล่อยมันไป เมื่อมันเจ็บปวดขึ้นมา หนามนี้มันยังอยู่ เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น ความคิดที่ว่าจะเอาหนามออกจากเท้าเรา ก็มีพร้อมกันขึ้นมา ถ้าเราไม่เอามันออก ความเจ็บปวดมันก็เกิดขึ้น เดี๋ยวก็เจ็บอีก เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็เจ็บอยู่อย่างนี้ ความสนใจที่จะเอาหนามออกจากเท้าเรา มันมีอยู่ตลอดเวลา ผลที่สุดวันหนึ่ง ต้องตั้งใจเอาหนามออกให้ได้ เพราะมันไม่สบาย อันนี้เรียกว่า ปรารภความเพียรของเราต้องเป็นอย่างนั้น มันขัดตรงไหนล่ะ มันไม่สบายตรงไหน ก็ต้องพิจารณาที่ตรงนั้น แก้ไขที่ตรงนั้น แก้ไขหนามที่มันยอกเท้าเรานั่นแหละ งัดมันออกเสีย พระพุทธองค์สอนให้มีความเชื่อ ก็ให้เชื่อพระธรรมคำสอนของท่าน เชื่อความจริง เชื่อเหตุเชื่อผล ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดี อย่าไปเชื่อมงคลตื่นข่าว เชื่อลมๆแล้งๆ ไม่มีเหตุผลเพียงพอ เชื่อตามคำทำตามเขา ก็เลยกลายเป็นเหมือนควาย ที่ถูกเขาจูงจมูก ถ้าเขาร้อยจมูกได้แล้ว เสร็จเลย แล้วแต่เขาจะจูงไปทางไหน จูงไปกินเหล้า จูงไปเล่นการพนัน จูงไปเที่ยวกลางคืน จูงไปทำชั่วทำผิด อีกหลายอย่าง แล้วผลของการกระทำก็ตามมา ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่เฉพาะแต่ตัวผู้ทำเท่านั้น แม้แต่พ่อแม่และญาติพี่น้อง ก็ต้องพลอยเดือดร้อนวุ่นวายไปด้วย เสียเงิน เสียทรัพย์สิน เสียเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นอันกล่าวได้ว่า เราทำผิดทำชั่วคนเดียว เพราะถูกจูงจมูก แต่ผลลัพธ์ออกมา ขยายเป็นวงกว้าง ออกไปถึงวงศาคณาญาติอีกด้วย ธรรมะนี้เปรียบเหมือนผลไม้ ที่เมื่อเวลาเราไปบ้านญาติหรือบ้านเพื่อน แล้วเขาเอาผลไม้ฝากเรา เราหยิบผลไม้มาไว้ในมือของเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่า ผลไม้นั้นจะมีรสเปรี้ยวหวานหรือรสฝาด คือจับผลไม้แล้วก็ยังไม่รู้รสผลไม้ เราจะรู้รสผลไม้ก็ต้องเอามาทานมาขบมาเคี้ยว จึงจะรู้ว่ามันเปรี้ยวมันหวาน ธรรมะนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ทุกอย่างท่านให้เอาตนเองเป็นพยาน ไม่ต้องเอาคนอื่น เรื่องของคนอื่นตัดสินได้ยากลำบาก เพราะเป็นเรื่องของคนอื่น แต่ถ้าเป็นเรื่องของเราแล้วมันง่ายที่สุด เพราะความจริงมันอยู่กับเรา มีเราเป็นพยาน ธรรมะนี้เมื่อฟังแล้วก็ต้องเอามาภาวนา ให้เป็นปริยัติศาสนา ปฏิบัติศาสนา ปฏิเวธศาสนา ปริยัติคือการเรียนรู้ รู้แล้วเอามาปฏิบัติตาม ก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาตามความเป็นจริง ถ้าฟังเฉยๆ ก็รู้ด้วยสัญญา เอาไปพูดก็ตามสัญญา ไม่ได้พูดตามความจริงให้ฟัง นี่เราจึงยังไม่เข้าถึงธรรมะ ไม่สอดส่องธรรมะ ใจยังไม่เป็นธรรม นี่เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์แบบตามทางพุทธศาสนา